สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูกล้วยต้มมาฝากนะคะ เทคนิคการเลือกกล้วยที่จะนำไปต้ม นี่นะคะ กล้วยจะมีลักษณะ สีเขียวปนนิดๆ ถ้าปนมากกว่านี้ก็จะฝาดนะคะ เอาลักษณะนี้ เหลืองมากกว่านี้ก็จะสุกเนื้อเละ อันนี้เนื้อจะหนึบหนับ ก่อนที่เราจะนำไปต้ม ล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่ด้วยน้ำปูนใส บ้านแม่ยาบ้านนอกคอกนาปอกเปลือกกล้วย แล้วนำไปแช่น้ำปูนใส แช่แค่5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำกล้วยตัดหัวตัดท้าย แล้วก็ปอกเปลือก อันนี้เป็นสูตรบ้านนอกนะคะ ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือก ปอกเปลือกก่อนต้ม เราจะต้มทั้งผลก็ได้นะคะ ทั้งเปลือกเลยก็ได้ แม่ยาส่วนมากปอกเปลือกก่อนนะคะ กล้วยต้ม ถ้าว่าคนแก่ๆแถวบ้านเขาจะกล้วยต้มจิ้มน้ำพริก
พอแล้ว
ค่ะ
พอยัง หมดเลย
นำกล้วยมาล้างก่อนนะคะ ล้างน้ำก่อน แล้วก็ล้างน้ำปูนใส
ไม่ใส่เกลือแบบเขา
ใยกล้วยดำๆก็นำออกให้เรียบร้อย นี่เป็นน้ำปูนใสนะคะ เราแช่กล้วยน้ำปูนใส 5 นาที ล้างน้ำปูนใสก่อนจะทำให้กล้วยเด้งดึงกว่าเดิมอะค่ะ ล้างฝาดด้วยล้างยางด้วยแล้วกล้วยก็จะดึงๆนิดนึง หนึบหนับหนึบหนับค่ะ ใส่น้ำปูนใส น้ำใสๆนะคะน้ำปูนใสด้านบนที่เราแช่ไว้แล้ว ให้ท่วมกล้วย แล้วก็ นี่นะคะใส่น้ำปูนใสแบบนี้นะคะ5 นาทีค่ะแล้วก็ ล้างนำไปต้มนะคะ ได้5 นาทีนะคะ เราก็นำมาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ กล้วยสูตรบ้านนอกคอกนา สูตรบ้านนอกคอกนาของยายเล็กเสร็จแล้วนะคะ การเลือกกล้วยก็อย่าใช้กล้วยที่สุกมากสุกกำลังดีเราจะได้กล้วยที่หนึบหนับ มันจะมีเปลือกสีเขียวๆปนเหลืองเวลาเลือกกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เวลาที่เราจัดจานเราก็ ใช้มะพร้าวขูดฝอย น้ำตาลทรายแล้วก็ งาขาวคั่วตกแต่งจานแบบนี้ นี่ค่ะรับประทานกันนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะรับรองแซ่บ นี่ค่ะ ใส่ให้เต็มๆเลย นี่นะคะ <coughs> แล้วก็จะมีน้ำตาล
มะพร้าว
แล้วก็มี มะพร้าว โรยหน้าอย่างนี้